แก่นะครับ ครับก็ต้องขอบคุณมิตรภาพดีๆ ความรู้สึกดีๆ ที่ให้กันตลอดมานะครับ ในนามของเพื่อนก็อยากให้เปียบได้ประสบความสุขความสำเร็จ สมดังที่ตั้งใจนะครับ ในทุก เวที ทุกสนาม แล้วก็เราเพื่อนๆจะเป็นกำลังใจ เคียงข้างกับเปียบตลอดไปขอบคุณครับ
พวกพวกสนามมีสนามอะไร
ครับเรียนคุณแม่ ดรจันยาแสวงการที่รัก ที่สุดและก็เคารพที่สุดนะครับ ปรบมือให้คุณแม่ดรจันยาหน่อยครับอยู่กับพวกเราพวกผมเนี่ยตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ก็ เป็นความรู้สึกที่เหมือนที่ ที่สุดใจได้กรุณากล่าวเมื่อสักครู่แล้วก็ ตัวแทนเพื่อนๆนะครับท่านอภิรัตน์ป้องกันหรือนายอำเภอตุ๋ยได้กรุณาได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้ ผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับ วันนี้เนี่ยจริงๆแล้ว วิทยาลัย ซึ่งสถาบันในเครือเนี่ยเรามีอยู่สี่แห่ง เราก็จะจัดกิจกรรมอย่างนี้แต่ว่าวันนี้
สุขีวัน เกิดสุขประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้ สม ดังฝันไป จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนไทย ทำสิ่งใดให้รุ่งเรืองราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ยังไม่จุดเอาอีกรอบ รออีกรอบหนึ่ง ให้โชคดีสุขี วันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝ นไป จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาอื่น ทำสิ่งใดให้รุ่งราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday.
หอมหอมก่อนหอมก่อนก็เป่า หอมคุณแม่ก่อนค่อยเป่า คุณแม่จะเป่า เป่า
Happy birthday to you.
หลังจากตัดเค้กเสร็จก็เข้าสู่ดนตรีเลยนะครับ
คุณย่าอวยพรก่อนครับเอาไมค์
เอาคุณย่าอวยพรหน่อย
วันนี้วันเกิดของลูกชายคนโต สองคนคือเปียก แต่เพื่อนบางท่านบอกว่าเปียกกอไก่แต่ไม่ใช่เขาบอกไม้ไม้เราสะกดสิขอโทษนะเปียกอ่า
แม่เดี๋ยวนะคุณแม่เปียบเปียบนี่คือแหลมเปียบใช่ไหม
เปียก
แหลมเปียบใช่ไหม
เออแหลมเปียก
แล้วแล้วอีกคนชื่ออะไรครับอีกคนชื่ออะไรครับ
ไม่ใช่เปียกนะแหลมเปียก
อีกคนชื่ออะไรอีกคนหนึ่ง
จมูกคือไง ใครยังไม่แต่งงานถ้าสุดว่าแต่งงานแล้ว เออ แม่บ้าน คลอดออกมาพยายามดึงจมูก ดึงไว้นับวันละสิบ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 ครั้งแล้วจมูกโด่งเนี่ย ดึงหมดทุกคนเลยเนี่ยเนี่ยนะ ลูกก็ดึง หลานก็ดึงดึงหมด ดึงทุกคน โอเคก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆของอาจารย์อัษฎางค์ที่มาในวันเกิดของท่านในวันนี้ ขอให้มีความสุขสันต์ ในวันเกิดของดรอัษฎางค์แสวงการตาม เค้กแต่ก็ก้อนแล้วก้อนข้อความเดียวกัน ก็ขอให้มีความสุขตามที่ท่านให้เค้กมานะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขด้วยกันทุกคนทุกคนพร้อมทั้งครอบครัว ขอบคุณอย่างยิ่งอีกครั้งหนึ่ง
เอาก่อนเอาคุณไปเลย
แฮป
ไม่แฮปปี้สิ
ครับ
ป๊าป๊าอ่านหน้าเค้กเค้กให้ฟังหน่อย
สุขสันต์วันเกิดดรอัษฎางค์แสวงการ ข้างหน้าตัวเลขไม่เห็นครับ อันนี้สุขสันต์วันเกิดครับ หนุ่มน้อย ป๊าป๊าเปียบ
หนุ่มน้อยเหรอหนุ่มน้อยเหรอเนี่ย
หนุ่มน้อยครับ
ดีใจดีใจที่ได้เป็นหนุ่ม
หมุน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 อันนี้จากลูกๆใช่ไหมครับ สุขสันต์วันเกิดดรอัษฎางค์แสวงการ ป๊าป๊า ที่รักของลูก แล้วก็มีคำว่า หมูแต่ไม่อ้วนนะครับ
คุณพ่อบอกเค้กแล้วเนาะ
ครับ
ก็อายุหกสิบแล้วก็มีทุกอย่างแล้วเนาะ
ครับ
ก็ก็เลยมี
ร้านล่ะร้านล่ะร้านล่ะ
ครับ อ๋ออายุอายุอายุเท่านี้มีอะไรมาให้เล่น
ร้านยังไม่มีครับร้านยังไม่มี
ขอสุขสันต์วันเกิด
จ้าจ้า
เมื่อไหร่จะเป็นตาใช่ไหม
สันต์วันเกิด สุขสันต์วันเกิดชัยโย
ใหม่ครับใหม่ครับ ใหม่ครับ
มันต้องหอม
อ่า เอาทุกคนนี่นี่
ดึงดึงใช่ไหม
เอา
ทุกคนนั่นเนี่ย
ค่อยๆดึง
ค่อยๆดึงเลย
เออดึง
ดึงสองอัน
นับพร้อมกันนับ
หนึ่ง สอง
มันหลุด
ไม่มี
อะไรวะเฟรมหลุดเว้ย
หลุดอ่ะเดี๋ยวหนูหาให้หนูหาเก่ง
เออเฟรมหลุดเว้ยเฟรมหลุดแล้ว
อ่ะ
สอง
ค่อยๆไป
เอ้ย เอ้ย ดึงดึงครับ หนึ่ง หนึ่ง หมดยังหมดยังหมดยัง หมดยัง ยังไม่หมด หมดยัง ยังยังยังไม่หมด ยังไม่หมด ยังไม่หมด
ยังไม่หมดครับยังไม่หมดครับเฮ้ยเฮ้ย
ยัง ยังไม่หมด ยังไม่หมดยังเหลืออีก
โอ้โห
สุดยอดนะคะเค้กก้อนนี้นะคะ เค้กก้อนนี้มูลค่า สวยที่สุดนะคะ
ให้กันอยู่ตรงใจของกันและกันอยู่ในความสัมพันธ์ยืดยาวให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ